สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีแม่พินครับอ๋อ
โอ้
สวัสดี FC นะครับผมอ้าว FC เพิ่นถามแม่พินหวัดดีอยู่บัดนี้
เออ
ฮ้อนแดดบ่เนี่ย
เออจ้าเป็นหยังดอกแม่
โอ้ย บ่ฮ้อนปานใดดอก
เฝ้าอะไรจนมี
เออ
เออ
หม่องนั่ง
มันใกล้สิออกแล้วพี่น้องอยู่บ่ได้
เออ
แม่น
เออ
อ่า
FC ก็เป็นห่วงนำแม่พิ
เอาโค้ง
เออ
นตามแน่พ่อไหว
สุดท้ายเด้อ
คนดังเด้
ว่าซั่นเออ
เด้อ
อืมฮะ
เอาบ่ต้องเอาตัวอื่นดอกเอาตัวนี้ละมักตัวนี้
โค้งสุดท้าย
แม่น
มื้อนั้นมาแม่ฝันอีกไปนี่ทีมงานมามื้อนั้น
เออ
เออก็อีเมียฝันนั่นเด้ก็ฝัน
ฝันว่าจังได
อืม
เกี่ยวบ้านอยู่คือเก่านี่ล่ะ
เออเราความฝันให้ฟังอีกแหน่
ที่
FC เพิ่นลืม
โอ้ลืม
อย่าลืมทีไร
เออ FC ลืม
เออ
เออเพิ่นอยากฟังว่าแม่พินฝันจังไดเกี่ยวกับบ้านอีหยังว่าซั่นว่า
โดน โดนร้ายกันลืม
อืม
เป็นจังไดซั่นว่า
อืม
ที่ว่าถือลอตเตอรี่นั่นเด้รางวัล
โอ
โอ้จำได้แล้ว
ที่หนึ่งนั่น้เด้ จำได้ไป
อืม เออเอาเว้าอีก
อืมเออ FC เพิ่นกำลังเข้ามา
เออกำลังฟังอยู่
ว่าถือรางวัลที่หนึ่งเก็เงินไปเสี่ยงไว้ใส่กล่องอยู่ในบ้านเต็มอยู่
โอ้โธ
โอ่้
ก็บ้านเลขที่มันก็19เนาะเฮาก็ซื้อ9119ตัว
เออ
ปล่อยเลขล่างให้นั่นเด้
อืม
ก็ย้ำใส่ตัวเก่านั่นล่ะ
เออ
อืม
บ่เอาตัวใหม่ดอก
อืม
เขียนเลขอีน้องขวัญลงนำจากตัวนี่เด้อมันบอกเมื่อเช้ามันบอก 3เที่ยแล้ว
ที่ ที่
บอกตัวเดียว
01ไหม
บอกตัวเดียวนี่บ่
บอกตัวเดียวไหมฮะมันออกของมัน10หลอนๆไหมยัง
โอ
อ้ืม
งวดก่อนให้ชุดเก่าบอกคน
09ไหมมือออกไหม
เออ
เออ
มันบอกเขาไหม
ป๊าด
ลงไปในฮะมันออกของมันเป็นอย่างบุญอยู่เด้
เออ อืมแม่นอีหลีนั่นล่ะ
โอ้
01 10หลอนๆมันมาจากเทียเด้อ
อ๋อ
หามันลอยมาเนาะ
เออ
เมื่อวานก็เจ้าถาม
ที่
มันก็บอกตัวนี้ล่ะ
เขาเจ้าก็ถามอยู่
แม่นก็เจ้าถามมันก็บอกตัวเก่ามันบอก3เทียหรอไหมหามันลอยมาออกไหม
อืม อืม
อา
10 ล่อน
ว่า 10 หลอนๆไหม
เออ
ๆโอ้
อืม
อืม
ของอีน้องขวัญเพิ่มไปตัวนึงเท่านั้นล่ะ
เออบัดนี้แม่พินนั่นฝันว่าเขาเอาเงินมากองไว้ในบ้าน
อืม
แม่นกองไว้ในบ้านต้องงวดนั่นนี่
ตั้งแต่ต่องวด เออ
ซื้อไปโลด19 1991
เงินมากองไว้ในบ้านบ้านหลังบ้านเลขที่19เนี่ย
แม่น
มันสิบ่เก็ตเก่าอีกซะบ่ล่ะ
<laughs> อย่าว่าเท่าไรตัวเลย
ไทบ้านหลังใดล่ะเอามาให้เอา1กับ7 1กับ1กับ 7เนาะมันคล้ายๆกันเนาะ
อ่า
บ่รู้ว่าผู้ใดเอามาให้
อ่า
อืม
ฮู้แต่ว่าถือรางวัลที่หนึ่ง
อืม
เออ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถือรางวัลที่หนึ่งแห่งบ่ทันได้ไปซื้อ
ซื้อตัวไหนแม่
อืม
71
ซื้อไป71
เออก็ยังให้เบิ่งอยู่ในมื้อนั้น
71
โอ้
เออ
ซื้อลอตเตอรี่71มา
แม่นอีแม่ก็ยังให้เบิ่งอยู่มื้อมามื้อแลงกันเนาะ
อืม
อืม
โอ้บ่ได้แท้
71 ล่างนี่
เออ
แล้วแต่เขาเจ้าสิกลับเอาแล้วเนาะ
เออ
<chuckles>
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้คือแม่ซื้อลอตเตอรี่
71
71มาไว้
แม่น
ยามขึ้นมาฝัน
ยามคืนมาฝันว่าอีแม่ถูกลอตเตอรี่นั่นเด้ถือเอาเงินกองไว้จุ่มบุ่มอยู่ กองมันก็
เออ
อย่าว่าเป็นเขาเด้ออะไรเงี้ยไว้
เออกองก็เก่าอีก
เอากล่องคือสิบ่เก่าบ่กล่อง
เออ
เนาะ
จึ้มพึ่ม
กองจุ่มบุ่มเนาะเอาไปเสี่ยงไว้ไสก็ย้านแต่คนมาลักแหม
เออก็งวดนั้นก็ว่าเงินกองตัวเนาะ
เออ
อืมงวดนั้นก็ว่าเงินกองฟัน
เอากับบ้านเลขที่ก็มีเด้อล่ะคันว่าซั่น
อืม
นั่นเด้บ้านเลขที่ยังเอาไว้ให้อยู่นั่นเด้
อ่า 971ตัว
3ตัวเลยติ
เฮ้ย
เออ
971อ่ะ
นี่มาหาแห่งซื้อมาเขียนไว้
เอา
โอ้
จักหน่อยแหน่เว้ย
แม่นอีหลีเด้ล่ะเนาะ
9119ก็ยังลงเนาะ
วันหน้าวันหลังอย่างเด้
เออ
สิยากอีหยังเนาะ
อันเพิ่มไปอีก 7ตัวเดียวนึงอ่ะ
แม่น
โอ้แม่นอีหลีเด้ล่ะ
เอ้าซื้อลอตเตอรี่ก็7117เนาะ
เออ
เออแม่นน่ะ
อา
ก็ยังเอาไม้เบิ่งอยู่เด้มื้อนี้
อันแล้วคันว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นติ
เออ
แม่นอยู่
อืม
อีแม่ก็ให้เบิ่งอยู่นี่
ซั่นตั่ว เงินกองจูนพูนอยู่ในเรือนเลยแม่นบ่แม่
แม่น
นั่น
บ้านเลขที่นี่แหล้ว
นอนบ่หลับซ้ำบัดนี้ย้านคนมาหลอย
ย้านคนมาเอาเนาะ
เออ
คิดไปเอามามันก็สิถือซะบ่
โอ้
โอ
เออ
ไม่ไหว
้
เออ
โอ้อยากรู้จักเด้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่เป็นความรู้สึกที่เป็นจั่งใดน้อ
เออ เออ เอ้า
ยังอีกอยู่
ให้ถามแหน่คันถูกรางวัลที่หนึ่งสิเป็นจังได
เออ เออ
เออให้ถามความรู้สึกแหน่บัดนี้
เออก็เตรียมตัวเลยเด้
เตรียมตัวมาถือเตรียมตัวมาถือ
เออ
เตรียมตัวบ่ถือแล้วเนาะ
สิมาหาแม่พินได้บ่
ได้คือเก่าล่ะเนาะ
เออสิมาเยี่ยมมายามได้บ่ติ
เออเออ
ได้คือเก่าหั่นล่ะ
เออ
เออแห่งว่าเดี๋ยวนี้เตรียมตัวเป็นเศรษฐีแล้วเดี๋ยวนี้เออ
<laughs> โอ้
เป็นฝันพี่น้องฝันคือว่ากับว่าฝันดีเนาะพ่อไว้เนาะ
เออ เออ
เอ้า
ฝันดีอยู่เดะงวดนี้
แล้วก็ตัวอัน958มาแต่ไสก็แม่
เออ 958นี่
อ๋อที่ว่าฝันว่าผู้เฒ่าหาปลามาส่งหั่นเด้
โอ้อันนี้คือต่องวดเลยแม่นบ่นี่
แม่นปลามันแพมันก็เป็นแปดอยู่เดะ
อืม
อืม
ไอ้แม่ฝันมันสิเป็นแปด
ย้ายบ่รู้ข่อยใส่ครบลง
เบิ่งว่ายายไหวเพิ่นสิเอาตัวใด79อีกแล้ว
เอา
เอ้าก็971หั่นเด้
เอา
971 นั่นแห
อืม
971
ล้ว
เออ
อืม
มันก็อยู่ในหั้นอยู่เดะล่ะ
อืม
หลายตัวแท้
เอาโค้งสุดท้ายแล้วเด้สิ
เนาะ
เออก็นี่เด้7191นี่เด้
เจ้าจั่งใดก็อย่าลืม71ให้ข้อยเด้อข้อยบ่มัก
นี่เด้ 71
อย่าลืม 71ให้แม่เด้อเพิ่นว่า
เออ
เออคือ
771ก็มีแล้วนี่
วงกลมไว้แล้วแม่71 ก็ได้ก็ออกนอกกลุ่มบ่ได้
อืม เออ
คือ
น้องขวัญ
71
ตั้งแต่ฮะ
1001น้องขวัญนำเนี่ย
น้องขวัญ เออน้องขวัญ
บอกเม็ดเดียว
10ติ
วางสั่นล่ะ
เออ10 หรือ 01
เม็ดเดียว 10ร้อนๆแหม
10 ดอลลาร์เอา 10ดอลลาร์กับ10ดอลลาร์ครับพี่ครับ
อา อืม
01ตัวเนาะ
อืม
เอาเนี่ยคือว่า10ดอลลาร์คือมี01พร้อม
01
0110แล้วแต่เขาสิกลับไว้แล้ว
เออ
เอาซั่น
อันนี้น้องผู้หญิงเพิ่นบอก
เออ
ว่าหั้นถูกหมดบ้าน
เปิด
บอกคนหมดบ้าน 09
เออ เออ
เห็นว่ามีผู้ใดซื้อ
เออ
นั่น
อืม
ผู้เขาเจ้าถือก็ถืออยู่ดอกหวะ
เออ
เด็กน้อยจักขวบกว่าแม่
อืม
มันได้6ขวบแล้วเดะ
อืม
มันอยู่อนุบาล3แหม
โอ
เออ้
อันนี้ว่าแม่นเสียงไปรับมาแล้วติ
ติ
โอ
ฮ้วย
้
โอ้
<laughs> ตากล้องผวาเลยพี่
แม่ยายวินไปรับหลานมาแล้ว
โอ้เขาเลิกแล้วมันก็แม่นแล้วเนาะบ่าย3
เขาได้บ่เนาะบาดนี้
อืม
โมงนี่
เด็กน้อยเลิกเรียนเด้ยามนี้
มันสวยปานนั้นแต่เดี๋ยวนี้
บ่าย2แล้วแหม
เออ
ก็สิพอหิวข้าวหิวน้ำไปตัวปานนี้
อืม
โอ้ยก็บ่ว่าแล้วเนาะ
แต่ว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่มานี่ก็
แม่ก็ฝันดีอยู่เดะที่เล่าให้ฟังว่าที่ว่าฝันว่าได้นึ่งข้าวแหมเหรอเล่า
เออ
บ่ทันได้หนึ่งนี่
อยู่เดะเนาะ เว้ยอีแม่ยังเล่าอยู่หั่นเด้
เออ
เด้
วันตอนนั้นเราอยู่ว่าได้หนึ่งเขาอ่ะ
โอ
ได้นึ่ง้ข้าวขาวขาวจากภาคอยู่นั่นเด
อืม เออ
โอ้้
อีแม่เอาอัน71เสียงไว้นั่นแหม
เออ
แม่ยังสอนอยู่นั่นเด้
อืม
อืม
หนึ่งเขางามหลายอืม
อยู่หั่น เขา ตามที่จริงก็เป็นเก่าล่ะ
โอ
เออ้
แน่ก็มีเก่าอีกคือเก่า
เก้าอีก
อืม
หนึ่งเข้า
มาหวัดดีจ้าก็เร็ว
อืม
อืม
มาหวัดดีผู้ไว้นี่ล่ะ
อืมไว้รออยู่ <laughs> ผู้ไว้ว่า
เออ แต่ว่า ฝันเห็นเขาได้เห็นกันเลยเก้าอีก
อืม
เลยเก่าคือเก่าล่ะ
โอ้นักเรียนคือผู้งามแต่ว่าปาดโทษปาดโทษ
หวัดดีค่ะก่อนหวัดดีพ่ออีแม่นำ
โอ้สวัสดีค่
อืมครับผมสวัสดีครับ
เออปะน่ะป้า
ะปาดโทษคนน่ะ โอ้
ตัว
ย
ได้ขนมมาฝากความบาดนี้
เจ้าของ 09มาแล้วพี่น้องโอ้ยเจ้าของ
อา
อืม
โอ้
09ได้ยังมาฝากกันหน่อยโอ้ย
เลิกเรียนแล้วพี่น้อง
พูดน่ะป้า
นี่บอกผู้นี้
มาให้หมาหน่อยมันนั่น
ผู้นี้เหรอ
เออของฝากไหม
ให้09ว่าหั่น
อืมนี่แหละผู้นี้ละให้ศูนย์เก่า
อืม
งวดนี้ตัวใดก็ล่ะ
บ่เอามาให้หมา
โอ้จะมา
ปาดโทษ
ให้แกแหลมดิ
เอามาให้มา
เออ ให้ผู้ใดเนาะบัด
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ตาถาม
เอามา
นะ
เอามาหน่อยดิ
หมาน้อยก็อยู่บุญเด้
เอาเลขออกตัวไหนงวดนี้
08
เอา
อย่าว่า 08ต้องบอกมือว่านต้องบอกอันงานนอนกิน
บาทนี่ อืม ว่าจังไหน ตัวไหนเอาอันนั้นให้น้องขวัญละเอา
ตัวใด
ผู้ให้
ฮะ
ตัวไหนล่ะ
ตัวใด
08กับ01
โอ้เอ
08กับ01
มันก็ว่าจัง
เอา
า
ซี่แหมมึงเจ้าว่าแหม
เอา FC ครับอืม
08 กับ 01
อา
เอา
อา
เขียนอีกจังไหมพี่น้อง
เออ
ของน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ของน้องของน้อง
08กับ01แล้ว
สิมาอีกที่ศูนย์บ่แน่เนาะ
บ่ถามอีกดอกบัดนี้
เออพอแล้วพอไหว
เออ เออ
อืม
บ่ตัวนี้มันสิย่ำอยู่เด้
เออ
อา
มันสิย่ำแต่ตัวนี้แหละ
เอานี่ละก็สิอาจ
โอ
อืม
สิมา
อืม
้
เด็กๆหน่อยบอกพี่น้อง
บอกอัน FC บอกอันเขาซื้ออยู่มื้อเช้าเขาโทรมาถาม
พี่
อืม
อืม
เขาโทรมาถามแล้วแม่ซื้อเลขตัวใด
แกนแกนบอกกิน
อืม
อืม
งวดที่แล้วก็บ่โทรมาบอกเนาะ
โอ
เออ
เขาก็ถูกอ้ยู่เด้เขาบอกถูก09
เออ
อืม
08กับ01น้องขวัญ
สรุป
อืม
โค้งสุดท้ายแม่ก็คือ
อ่า
นี่ละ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 ของแม่ก็เลย
ย้ำให้
เออตัวนี้ล่ะแม่นบ่
แม่มักอยู่ตัวนี้ล่ะตัวอื่นก็บ่มัก
คือ 71เนาะ
อืม
แม่น
เน้นๆถ้ามันต้รงๆเนาะ
โอ
71แม่น อีแม่เอาเงินไปใส่
71
เอากระสอบมาใส่เลยยายไหวเฮา
ว้าว
อืมใส่กระสอบไปเลยมาให้บ้านนี่
โอ้
เอากระสอบมาใส่เงินแบบที่ตัวนี้
71นี่มาดูนี่
71 นี่ล่ะ
อืม
เอาปลุกเหล้ารถไปยังแม่
เออ
เอากระสอบมาแหงปลุกเหล้าใหม่เลย
หลอกเขายังไงอยู่ตัว
เออ เอาใส่เราเขาไว้
เออพูดแล้วเนาะ
เออ
เออ
พูดแล้วเนาะ
โอ
ล็อกไปย่างดีแล้วเนาะเอาโซ่มาคล้องไว้เนาะ
้ เออ
เออ พูดแล้วปลุกเหล้าเลยพี่น้องเอ้ย
มันสิ
ถือว่านี่หนึ่งเดี๋ยวดิโทรไปหาก่อนหมู่ได้ยังไง
เฮ็ดได้สิได้ เออโทรมาโลด
เออ
ข่อยสิมาก่อนหมู่พุ่นล่ะ บ่ได้โทรยากนะฮู้แล้วนะ
เออ
ปีกายนี่ก็ผิดแต้มเดียวเด้รางวัลที่สอง
เออ
เจ้
นี่ดิถามมันเบิ่งแหม่
โอ้ยเคยเฉียดมาแล้ว
อืม
ให้เพิ่นเบิ่งอยู่นั่นเด้
อืม
เออ
ถามมันเบิ่งก่อนน่ะ
เอา
เน้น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 โค้ง
มา
นะ
สุดท้ายของแม่พิน
อันไหน
มาก็สิยกให้
เอาสั่นยกสั่น
อืม
อันเจ้าว่านี่
อ่า
เออ
เออ
เอายกท่าคุณก็เรียกมาเอาได้บ่เอา
อืม อืม ไปเลยครับ
เอาสัตว์เออ
อืม
โค้งสุดท้ายฟันธงของแม่พินเนาะครับเนาะ
เออ โค้งสุดท้าย
ฟันธงโค้งสุดท้ายแม่พิน
ค่ะ
อืม
เน้น71กับ 958ใครที่ครับ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ส่วน858เอ้า
มือออกได้ไหม
มาแต่แบบโอ้ 858ก็มีตัวลืมเนาะ
เออ
มันก็มีแหละเนาะที่ว่า
นี่ใส่เลย
อืม
เลขคือว่าหาบเนี่ยหาบก็ตี
ที่
อืม
ให้เจ้าซื้อ
อืมหาบมา
เออเลขหาบเนาะ
อื
อืม
ม
หาบมา
อื
ว่า
มันก็858อยู่แล้วหา
ตัวเน้นๆคือสีเหลืองไว้ล่ะครับ FC ครับ
อืม
อ่า
น้องขวัญบอก01กับ08
อ่า
เอาแคปภาพพี่น้องเอ้ย
เอ อมื้อนี้ได้ปล่อยเลขน้องขวัญเราเว้ยมื้อนี้
เอาอย่าไปเขียนกระโปรง
เออ
อืม
มันเลอะ
<laughs> เขินอยู่
เออ
เอาเบิ่งเอาเจ้าฟ้าแม่ล่ะบ่ทันได้แล้วอยู่เออ
เอามาพี่หามาพี่พ่อแม่
เออ
เออ
เออเอา
หมุนพี่น้อง
เออหมุนไป
71เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ที่แน่ๆก็คือ71เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ว่าตัวนี้มากินข้าวปุ้นพี่ว่าซั่นว่าโอ
อืม
อ่า
้ย
ซื้อแล้วฝันว่า
เพิ่นสิห่วย
เงินกองเต็มบ้านอยู่
ถึงรางวัลที่หนึ่งนี่เพิ่นบ่ให้ไปไสหรอกเพิ่นให้อยู่นี่เลย
อืม
เด้อบอกอีหลีเนาะ
ทำข่าวแต่อยู่นี่เลยว่าซั่นว่าเออ
เออ โอ
คันแม่พินถึงรางวัลที่หนึ่งบ่ต้องไปไสว่าซั่นมาทำข่าวอยู่นี่ว่าซั่นว่า
้ อ่า ตามนั้นพี่น้องขอให้เฮงๆปังๆเออ
ซ้ำเงินที่ มองรับมองนอนนี่บ่อึดบ่อยากว่าซั่น
นอนมีแต่แหลน
เออนอนเต็มเลย
เออ <laughs> เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้
ค่ะขอบคุณ
ครับ
อสำหรับแม่
แม่พิน
ผม
พินครับ
ดีค่
มากๆค่ะ
ครับโชค
ส
ะ
ผม
หมานครับผมสวัสดีค่รับผมสวัสดีครับ
วัสดีคะ
อ่า